ทำนายดวงเมืองต่อจากนี้ ผู้ดีเดินตรอกขี้ครอกเดินถนน คนชั่วได้เป็นนายคน คนช่อฉนเต็มแผ่นดิน อดทนรอไปถึงเมษายนปี 67 เกียรติยศชื่อเสียงของบ้านเมืองจะดีขึ้น โดย Jupiter Astro ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ดวงเมืองไทยต่อจากนี้เดินตามดาวคัมภีร์สุริยาต ดาวพฤหัสยกเข้าราศีเมษดวงเมืองไทย 19 เมษายน 2566 เหมือนจะมีอะไรดีขึ้นพอเป็นความหวังแบบลมๆแล้งๆ พอถึงอย่างไรพระราหูก็ยังทับราศีเมษดวงเมืองอยู่ดี อีกทั้งดาวพฤหัสยังได้ตำแหน่งกาลกินีจรประจำปีทางทักษะของดวงเมืองกรุงเทพด้วย การเมืองก็ยังมีการขัดแย้งกันเรื่อยๆ ยังไม่สงบ มีแต่ความวุ่นวายไม่ลงตัวขัดแย้ง การที่ดาวพฤหัสยกเข้ามาครั้งนี้จึงเหมือนพระทุศีลยกเข้ามาเจอมหาโจร และแม้พระราหูโจรจะยกออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปก็ตาม แต่กระแสของพระราหูในราศีมีน ซึ่งเป็นราศีของดาวพฤหัสก็ยังสามารถส่งพลังงานแฝงตามมากับดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษได้อีกครั้งอยู่ดี ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งทำดีใจไปว่าพระราหูยกออกจากดวงเมืองแล้ว เราคงจะได้เห็นอิทธิพลพระราหูที่แฝงแสงไปกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นกาลากินีอยู่เกือบตลอดช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ในราศีเมษทับลัคนาดวงเมือง ช่วงที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นกาลากินีจรประจำปีรวมกับพระราหูในราศีเมษจะเป็นช่วงที่มีการเลือกตั้งและหลังจากนั้นจะมีการฟอร์มทีมกันก่อตั้งรัฐบาล งานนี้เราอาจจะได้เห็นพระทุศีลกับโจรทำสังฆกรรมร่วมกัน หรือมีการเล่นเหลี่ยมเล่นลิ้นกันทางกฎหมาย หรือออกกฎหมายสงเคราะห์โจร โดยมีชาติบ้านเมืองเป็นเดิมพัน และมีประชาชนตาดำๆที่โง่บ้างฉลาดบ้างตกเป็นเหยื่อ 17 กันยายน 2566 ที่พระราหูยกเข้าราศีมีน ภพวินาศของลัคนาโลกและลัคนาดวงเมือง ดูเผินๆเหมือนอะไรอะไรน่าจะดีขึ้น แต่จริงๆ พระราหูหลบไปบงการอยู่เบื้องหลัง คนดีๆอาจจะถูกกดขี่ หรือบงการโดยคนชั่ว เกิดวีรบุรุษปลอมๆ ที่เป็นหุ่นเชิดของฝ่ายมาร เราอาจจะได้เห็น หรืออาจจะไม่เห็น เพราะมีการมุบมิบทำการออกกฎหมายสงเคราะห์โจรที่มีพวกโจรคอยบงการอยู่เบื้องหลัง ฝ่ายตุลาการและฝ่ายเทพจะอ่อนแอขาดแรงต้าน เพราะดาวพฤหัสเดินถอยหลังระหว่าง 13 สิงหาคม 2566 ถึง 28 สิงหาคม 2566 และพัก 29 สิงหาคม 2566 ถึง 8 มกราคม 2567 ส่วนฝ่ายมารก็จะออกฤทธิ์กันกระดีกระดาเป็นที่สนุกสนาน เพราะศีลธรรมและกฎหมายอ่อนแอ หรือเพราะมีการออกกฎหมายโดยฝ่ายอธรรม ข้าราชการดีๆจะกลายเป็นสีเทาๆ เพราะโดนบังคับ คนหากินสุจริตจำต้องเสียหลักการ สรุปว่าคงต้องรอให้ดาวพฤหัสเดินหน้า ดาวพฤหัสจึงจะเริ่มมีกำลังวังชา และต้องรอไปจนกว่าดาวพฤหัสเลิกเป็นกาลกินีจรประจำปี ซึ่งก็ต้องหลังเมษายน 2567 ไปแล้วนั่นแหละ ก็ทนทนกันไปช่วงต่อจากนี้เราจะได้เห็นผู้ดีเดินตรอกขี้ครอกเดินถนน คนชั่วได้เป็นนายคน คนช่อฉนเต็มแผ่นดิน รอวันพฤหัสฟื้นค่อยคิดบัญชีกันใหม่ ใครหลงระเริงกรรมก็รอใช้คืนกันวันหน้าหลังเมษายน 2567 ดาวพฤหัสถึงจะเป็นมนตรีกับดวงเมือง เกียรติยศชื่อเสียงของบ้านเมืองจะดีขึ้น คนดีจะเริ่มปรากฏตัว คนชั่ว พระเลว อาจจะกลับเนื้อกลับตัวขึ้นมาบ้างนิดๆหน่อยๆ หรือเริ่มโดนเก็บกวาด แต่กวาดอย่างไรก็จะยังไม่หมด เพราะพระราหูยังแฝงตัวอยู่ในราศีมีน เรือนของดาวพฤหัส คนชั่วยังบงการคนดีอยู่เบื้องหลัง จนกว่าพระราหูจะย้ายออกจากราศีมีน 5 พฤษภาคม 2568 โน่น ในฐานะที่เราเป็นคนไทย ก็ได้แต่หวังให้ประชาชาติมีแต่ความสงบสุข เจริญในทุกๆด้าน และช่วยกันสวดมนต์ ขอพรพระสยามเทวาธิราช เป็นจอมเทวดายิ่งกว่าเทวดาทั้งหลาย ทรงมีมหิทธิฤทธิ์ จงขออภิบาลรักษาประเทศไทย โดยให้ปราศจากโรคาพยาธะ อุปัทวะอันตราย ความพินาศทั้งหลาย ขอให้ประเทศไทยมีแต่ความร่มเย็น เป็นสุขโดยประการทั้งปวง และขอจงประทานความสุขสวัสดี จงบังเกิดแก่ประเทศไทย โดยประการทั้งปวงเทอญ สาธุ ลำดับเหตุการณ์คร่าวๆของดวงรายเดือน บรรยากาศเป็นแบบนี้ 1. บรรยากาศขัดแย้งจากผลการเลือกตั้งจะระอุไปจนถึงปลายเดือนนี้ พฤษภาคม 2. ต่อจากนั้นจะเข้าสู่ความวายป่วงของพรรคร่วม เช่น พรรคร่วมตุยทางการเมือง ยุบพรรค เล่นเกม แปรพรรค เกมนี้กินถึงปลายเดือนกรกฎาคม 3. มือมืดยื่นมือเข้ามาแทรกถามถึงพรรคส้มว่าจะยอมจำนนหรือไม่ ไม่เช่นนั้นจะเป็นเหตุให้เกิดรัฐประหาร เกณฑ์นี้กินถึงกลางเดือนสิงหาคม 4. ประชาชนไม่ยอมอย่างรุนแรง ทุกคนจะร่วมแรงร่วมใจดันพิธาให้ได้ เกณฑ์นี้กินถึงช่วงปลายเดือนกันยา ซึ่งโชคดีหลังวันเกิดพิธาพอดี 5. ทหารออกมาอีก อย่างที่บอกว่าไม่ยอม เกณฑ์นี้กินช่วงสิ้นเดือนกันยาถึงสิ้นตุลา 6. ฝ่ายประชาธิปไตยนักวิชาการรวมพลัง ด่าวิจารณ์ แถลงการณ์ เกณฑ์นี้กินถึงสิ้นปี 7. ประชาชนสองฝ่ายแบ่งฝ่ายกันปะทะกัน จะเรียกว่าตะลุมบอลก็ได้ โดยจะแบ่งเป็นฝ่ายเขาทะเลาะกันเองด้วย ประชาชนต้องเลือกปะทะให้ฉลาดอย่าเป็นเครื่องมือ ดูสนามรบให้ดี เกณฑ์นี้กินจนถึงต้นปี 67 8. ทุกอย่างสงบลงกฎหมายได้เวลาชำระบ้านเมือง เกณฑ์นี้เริ่มต้นปี 67 ถึงช่วงมีนาคม 67 9. ข้อถกเถียงจะสิ้นสุดลงเพราะจดหมายปรีดี ในระหว่างที่ทะเลาะทางการเมือง ระวังตอนราหูย้ายลงราศีมีนที่เรือนวินาศทับราหูเดิมที่บ้านพระพฤหัสจะส่งผลเป็นความหมายว่าจะเกิดพายุในน้ำเนื่องจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนจะส่งผลถึงดาวธาตุดินที่อยู่ใต้น้ำในขณะที่มีเนปจูนจรเป็นเกษตรอยู่เช่นนั้นแปลเป็นภาษาคนได้ว่าจะเกิดสึนามิจากเหตุลมกรดมาจากทางทะเลที่ทิศตะวันออกจากอ่าวไทยภาคใต้ทางฝั่งอ่าวไทยภาคตะวันออกชลบุรีกรุงเทพพึงระวังเนื่องจากราหูอยู่ตรงนี้ไม่มีตำแหน่งคลื่นน้ำจึงไม่แรงเท่าคราวก่อนที่ราหูจรได้ตำแหน่งที่แรงกว่านี้โดยหากราหูจะเข้าเรือนวินาศจึงพ้นเกณฑ์รัฐประหารไปเยอะมากการวิเคราะห์ดวงนี้ทำเพื่อประชาชนคนที่รักชีวิตประชาชนด้วยกันเท่านั้นใครใช้เพื่อจุดประสงค์อื่นจะย่อยยับอัปราตามที่ท่านแม่ทัพบัญชา สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ